ล่าสุดมันมันมีแหนงยังพอ
เอา น้องโต้ง โชว์ใบ lemon lime Gecko หน่อยครับ
นี่คือใบใหม่
ใบใหม่
เล่ม
ไซส์เทียบกับมือหน่อยครับ เทียบกับมือหน่อย
ทองฝ่ามือมาดู
นี่แหมเฮ้ยนะ อืม ใบพวกนู้นนะอู้ลายสวยเนอะ
นี่ก็ เวลาชัดเลย
นี่ นี่พาทุกคนมาดู lemon lime Gecko ตอนซื้อมาใบขนาดไหนครับ ใบแค่ไหนได้
เล็กกว่านี้อีกนี่ใบประมาณเท่านี้
ขนาดนั้นเองเหรอ
ใช่
โอ้โหเลี้ยงไงได้งี้
เดือนได้นะ
เลี้ยงไงได้งี้ครับ
ประมาณเดือนก็ลงมาหลายวิธีนะ
มันเป็นสูตร มันเป็นสูตรของ
ใช่
สวนอะไรครับ
ก็ก็สวนตาพล
นี่ตรงนี้
นี่ นี่ทีแรกก็เลี้ยงแบบนี้ก่อนเลี้ยงดินเหนียวก่อนเอาดินเหนียวกบบนก่อน
อ๋อ
ไม่ทีแรกแกเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งแต่มันไม่
อืม
อืม
work ถึงไปดูของไอ้บ่าวนั้น
กลายมาเป็นสูตรนี้
ที่คุมเป
ใช่
ดูเห็น
ลำ
มันทำ
คือลำคือลำมันไม่ใหญ่
แหมผมโดนใจจริงๆครับทุกคน
ลำมันก็เท่านี้แหละ
จากจากใบแค่ไหนนะ
ไปเท่านี้
มาเป็นไซส์นี้ โอ้โห กดไลค์กดแชร์ครับ